สวัสดีค่ะช่างเรด้าค่ะคลิปนี้นะคะเรด้าก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเตรียม station ของช่างก่อนการสักลูกค้าแล้วก็การทำความสะอาด station หลังจากการสักลูกค้าเสร็จนะคะเราไปดูกันเลยว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างเนาะ station ของแล้ววันนี้ก็จะมีแค่นี้มีแค่เข็ม2เบอร์แล้วก็เป็นไม้ตักวัสลีน ปาดปึ๊บ แปะไปบนนี้ได้เลยเพราะว่าเรา wrap แล้วเรียบร้อย station ตรงนี้เสร็จแล้วแต่ว่าเราก็ยังเหลือตรงเตียงอันเนี้ยของที่ร้านเราจะใช้เป็นพลาสติกแบบนี้ที่หน้าตาคล้ายๆถุงขยะแต่ว่าไม่ใช่เราก็จะคุมเตียงไว้เพราะว่าเตียงเป็นนี้เราก็คอยเปลี่ยนเรื่อยๆก็หมอนที่ลูกค้านอนก็คือ wrap เหมือนกันที่รองแขนแบบนี้ ถ้างานไหนที่ต้องใช้เราก็จะ wrap แล้ว wrap เสร็จปุ๊บเรด้าก็จะวางกระดาษทับอีกทีเราค่อยให้ลูกค้าวางแขนแล้วค่อยสักแล้วก็จะมีโคมไฟด้วยเพราะว่าเราจะจับขยับไปเรื่อยๆเราก็จะต้อง wrap เหมือนกันทุกอย่างที่เราจะสัมผัสระหว่างการสักเราก็ต้อง wrap หมดเลยก็ประมาณนี้การเตรียม station ของเรด้าวันนี้แล้วอย่างสุดท้ายเลยก่อนที่เราจะสักลืมไม่ได้ก็คือใส่แมสด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายคือมือที่เราใช้เตรียมของเมื่อกี้เราก็จะถอดทิ้ง ค่ะก็เปลี่ยนถุงมือเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสักกันเลย
ค่ะก็ตอนนี้สักเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพลอยจะมาสอนวิธีการเก็บอุปกรณ์ยังไงให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนนะ หลังสักเสร็จนะคะ ให้เราใช้ถุงมือใหม่นะคะ ไม่ใช่ถุงมือเดียวกับที่เราสักไปแล้วนะ เพราะว่ามันก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำความสะอาดอุปกรณ์สักนะคะ ก็คือทุกอย่างในนี้นะคะ เป็นขยะติดเชื้อทั้งหมดเลยพลอยจะแบ่งง่ายๆนะคะ ก็คือจะมีมือข้างหนึ่งที่เราจะเอาไว้จับเฉพาะอะไรที่มันสะอาด ส่วนมือข้างหนึ่งเราจะไว้จับอะไรที่มันสกปรก ก็เดี๋ยวตอนนี้พลอยจะแกะแรปก่อน เราก็จะเว้นมือข้างที่มันสะอาดไว้นะคะ เราจะไม่ใช้ โอเค ทีนี้นะคะ เราจะใช้มือที่สะอาดจับตรงบริเวณที่ไม่ได้มีแรปพันนะคะแล้วก็ตรงที่ไม่ได้โดนความสกปรกแต่แรกอยู่แล้ว
ทำไมดูไม่เซ็นเหมือนลูกกูเลย
เราก็จะใช้มือที่สกปรกอะค่ะ
ที่นี่มันฝากทำ
แกะแรปออก แล้วเราก็วางตรงที่มันสะอาดแบบนี้ ก็คือไม่มีแรป เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะจับตรงที่มันไม่โดนแรป ตรงที่ไม่มีการติดเชื้อเกิดขึ้น
แบงค์ส่งมาให้
คือบางทีมันก็อาจจะเลี่ยงไม่ได้นะคะ ที่จะใช้มือข้างนี้ไปโดนบ้าง แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือให้มันโดนน้อยที่สุดนะคะ เท่าที่จะเป็นไปได้เลย เข็มของเรานะคะให้ทิ้งลงถังทิ้งเข็มนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะสามารถซื้อได้ตามพวกร้านขายของสักหรือว่าร้านขายยาทั่วไปจะมีนะคะ เราก็จะแกะแรปทุกอย่างเลยที่เราแรปไปก่อนสักเพราะว่าเวลาเราสักนะคะต่อให้มันไม่ได้โดนโดยตรงก็ยังจะมีพวกละอองเลือดเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะคะเพราะงั้นเลยสำคัญมากนะที่จะต้องแรปทุกอย่างหลักสำคัญนะคะคือแอลกอฮอล์ทำงานเมื่อมันแห้งนะคะเพราะฉะนั้นอะทุกครั้งที่สักเสร็จพลอยจะฉีดแอลกอฮอล์ทิ้งไว้ก่อน แล้วก็รอให้เขาแห้งก่อนนะคะครั้งหนึ่ง ก็ทีนี้นะคะเราก็ จะเอาไปเข้าตู้อบ UV กันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับทั้งขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ก่อนสักนะคะแล้วก็ขั้นตอนการเก็บของหลังสักฆ่าเชื้อยังไงก็สำหรับ EP หน้านะคะจะมีอะไรก็ฝากรอติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย